สวัสดีครับ พบกับตอนที่ สอง นะครับของอาเรื่องราวของ plastic crack นะครับ คราวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ plastic settlement crack นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรอยแตกร้าวนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คอนกรีตยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับ หรือที่ผมชอบพูดว่าคอนกรีตมันยัง baby อยู่นะครับผม โดยตัวรอยแตกร้าวที่เกิดขึ้นบริเวณที่ผิวคอนกรีตเนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไปดูพิจารณานะครับในตัวพื้นผิวคอนกรีตนะครับ ถ้าเกิดเราเห็นรอยแตกร้าวเนี่ยนะครับ มีลักษณะเป็นคล้ายๆเป็นเป็นเป็นช่องนะครับ เป็นตารางสี่เหลี่ยมนะครับผม โดยที่เราอนุมานได้ว่าไอช่องตารางสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะลักษณะคล้ายๆกันกับตัวเหล็กเสริมที่เราวางลงไปในแบบก่อนเทคอนกรีตนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเรา ลองสเก็ตภาพมันดูนะครับ วัดระยะดูเนี่ยจะพบว่าตัวตารางเนี่ยมันมีขนาดที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับกับกับเหล็กเสริมด้านล่างนะครับผม เช่นพวกกลุ่ม เหล็กเสริม ไวเมดนะครับหรือว่าเหล็กเสริมโครงสร้างก็ดีนะครับ ตัวรอยแตกร้าวเนี่ยจะมีลักษณะใกล้เคียงกันเลยกับการวางเหล็กที่เราวางไว้นะครับผม ทีนี้ การแตกร้าวแบบ plastic settlement crack เนี่ยจริงๆมันจะมีหน้าตาประมาณ สอง แบบหลักๆนะครับ แบบที่ หนึ่งเลยก็คือเป็นรอยแตกร้าวเนี่ยมีทิศทางที่มันชัดเจนกับแนวของเหล็กเสริมเลยนะครับ ซึ่งเกิดได้ทั้งพื้นทั้ง คานเสานะครับ เกิดได้ทั้งหมดนะครับผม แต่ว่าผมเอาตัวอย่างพื้นให้ดูเพราะเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับผม แล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเป็นรอยแตกที่เกิดขึ้นตามแนวของเม็ดหินนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเป็นตารางเหมือนกับแนวเหล็กนะครับ แต่ก็จะเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีคล้ายๆเป็นจุดขาวๆนะครับ ลอยอยู่ตรงบริเวณผิวหน้าคอนกรีต ไปดูใกล้ๆเนี่ยจะมีคล้ายๆเป็น รอยแตกเล็กๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกิดจากจากการแตกของเม็ดหินเช่นกันนะครับ โดยสาเหตุ หลักๆนะครับของการเกิด plastic settlement crack เนี่ยก็มาจาก สอง ส่วนเหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง ก็จะเป็นเรื่องของ คุณสมบัติของคอนกรีตนะครับ ลักษณะของคอนกรีต แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ สภาพแวดล้อม หรือว่าตัวแบบหล่อคอนกรีตนะครับ หรือว่าตัวตัวชั้น ฐานนะครับ พื้นดินพื้นพื้นฐานของตัว แบบหล่อคอนกรีตนะครับ โดยผมจะขออนุญาตพูดในเรื่องของคอนกรีตก่อนนะครับผม ทีนี้เรามาดูนะครับนี่เป็นการเทคอนกรีตนะครับ ในมีแบบนะครับ แล้วก็มีการวางเหล็ก นะครับ พอเราเทคอนกรีตไปปั๊บนะครับ อย่างที่ผม เล่าให้ฟังเมื่อวานนะครับ ก็คือคอนกรีตในสถานะที่มันเป็นพลาสติกเนี่ยนะครับ มันจะเกิดการเยิ้มน้ำขึ้นมานะครับ หรือที่เรียกว่า bleeding นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูในส่วนของคลิปแรกผมอยากให้กลับไปดูก่อนนะครับ จะได้เข้าใจในส่วนของคอนกรีตที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันมันมีพฤติกรรมอย่างไรนะครับผม ทีนี้กลับมานะครับก็คือพอคอนกรีตมันเกิดการเยิ้มน้ำนะครับ เนื่องจากว่าบ้านเรานะอุณหภูมิอากาศค่อนข้างร้อนถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าคอนกรีตที่เราผลิตมาเนี่ยมันค่อนข้างเหลวนะครับผมมันก็จะเกิดการ เยิ้มน้ำขึ้นมามาก แล้วก็ระเหยน้ำก็จะระเหยไปนะครับ ผิวหน้าจะแห้งไปเรื่อยๆนะครับผมทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามาซูมดูนะครับ บริเวณที่คอนกรีตมันใกล้กับเหล็กเสริมเนี่ยเราจะพบว่าตัว เนื้อคอนกรีตเนี่ยนะครับหลังจากที่มันเยิ้มแล้วนะครับมันจะทรุดตัวลงมาเล็กน้อยนะครับผมทรุดตัวลงมาเล็กน้อยแต่ปัญหาคือว่าตัวเนื้อคอนกรีตที่มันอยู่ ที่มันอยู่บน ขออนุญาตเป็นเลเซอร์นะครับเนื้อคอนกรีตที่มันอยู่บนเหล็กเสริมเนี่ย มันไม่ได้ทรุดตัวลงมาเท่ากับเพื่อนๆด้านข้างนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคอนกรีตมันทรุดตัวลงมาก็จริงนะครับแต่ว่าเหล็กเสริมมันไม่ได้ทรุดนะครับเหล็กเสริมมันถูกวางไว้นะครับอาจจะบน bar chair นะครับหรือว่าถูกยึดไว้นะครับเหล็กเสริมไม่ได้ทรุด ทีนี้พอคอนกรีตมันทรุดแต่ว่าเหล็กเสริมไม่ทรุดปั๊บ ไอตัวคอนกรีตเนื้อคอนกรีตที่มัน turn อยู่บน เหล็กเสริมเนี่ยมันก็เลยจะเกิดอาการนูนขึ้นมาครับแล้วก็เกิดอาการแตกร้าวที่เราเห็นนะครับเป็นเป็นรูป ตามแนวของเหล็กเสริมเนี่ยครับทีนี้ยังไม่พอนะครับตัวใต้เหล็กเสริมเองก็ยังเกิดช่องว่างด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆทราบอยู่แล้วนะครับว่า ในแง่วิศวกรรมเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าช่องว่างที่มันเกิดขึ้นใต้เหล็กเสริมเนี่ยมันทำให้การยึดจับกันระหว่างตัวคอนกรีตกับเหล็กเสริมเนี่ยมันก็ น้อยลงไปนะครับทำให้การยึดเกาะความแข็งแรงต่างๆของคอนกรีตเนี่ยของพื้นคอนกรีตเนี่ยก็ไม่ดีตามนะครับผม ทีนี้มาดูในแง่ของ plastic settlement crack ที่มันไม่ได้เกิดเป็นแนวเหล็กเสริมชัดเจนนะครับอาจจะเป็นกระด่างขาวๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็มันก็จะมีเหตุมาเกิดมาจากการที่ตัวหินเนี่ยบางทีเนื้อคอนกรีตแล้วเนี่ยมีการใช้หินในลักษณะที่มันเป็นหินแบนนะครับหินแบนนะครับพอหินแบนปั๊บเนี่ยมันพอเราเทปั๊บเนี่ยมันไปวางอยู่บนเหล็กนะครับมันไปบล็อกอยู่บนเหล็กปั๊บนะครับทำให้ เวลามันทรุดเนี่ยมันทรุดไม่เท่ากันมันก็โดนหินเนี่ยค้ำอยู่นะครับเราเลยเห็นเป็นคล้ายๆเป็นดวงดวงกลมๆเนี่ยนะครับทีนี้เหมือนก็เหมือนกันเลยนะครับตัวหินที่มันวางอยู่บนเหล็กเสริมเนี่ยมันก็จะเกิดช่องว่างข้างบนก็เกิดรอย crack เช่นกันนะครับอันนี้ก็ ไม่เป็นผลดีกับตัวคอนกรีตเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น เหตุผลในในแง่ของคอนกรีตนะครับผม ทีนี้มาดูต่อนะครับว่าการเกิด plastic settlement crack นะครับที่ว่าไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นจากคอนกรีตโดยตรงหรือเกิดขึ้นเพิ่มเติมนอกจากเรื่องของคอนกรีตนะครับก็คือในส่วนของแบบหล่อนะครับผม แบบหล่อเนี่ยประเด็นเป็นอย่างนี้ครับเวลาเราเทคอนกรีตปั๊บถ้าเกิดแบบหล่อเราแข็งแรงก็ไม่เป็นไรนะครับผมคอนกรีตมันก็จะยังอยู่ในพื้นที่ที่มันถูกจำกัดไว้ด้วยแบบหล่อนะครับผมแต่ทีนี้ในเคสที่แบบหล่อของเรามันไม่แข็งแรงนะครับผมก็คือมันมีการล้มนะครับหรือมีการเอียงนะครับ ตัวนี้จะทำให้คอนกรีตมันเกิด มันเกิดการทรุดตัวลงมานะครับแล้วก็ปัญหาเดิมเดิมเลยนะครับก็คือพอทรุดตัวปั๊บไปเจอกับเหล็กเสริมซึ่งถูก fix ตำแหน่งไว้ก็จะเกิดรอยแตกร้าวขึ้นขึ้นมาบริเวณเหนือเหล็กเสริมเช่นกันนะครับผม อีกเคสหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าแบบหล่อเราเนี่ยแข็งแรงนะครับผมแต่ประเด็นคือปัญหาคือไอ้ตัวดินนะครับใต้ตัว แบบหล่อของเรานะครับหรือว่าวัสดุต่างๆค้ำยันต่างๆนะครับแบบ ที่อยู่ตรงท้องพื้นหรือท้องฐานเนี่ยไม่แข็งแรงนะครับทรุดตัวลงมาแน่นอนก็ทำให้คอนกรีตเนี่ยมันทรุดลงมาด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยพอคอนกรีตทรุดลงมาแล้วก็เหล็กเสริมมันนิ่งนะครับเหมือนเดิมก็จะเกิดรอยแตกร้าวขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ที่อาจจะเกิดควบคู่กับเรื่องของคอนกรีตที่มันเหลวด้วยก็เป็นได้นะครับผม ทีนี้แนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดการแตกร้าวนะครับก็ แบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่เป็นเรื่องของส่วนผสมคอนกรีตนะครับแน่นอนว่าคอนกรีตเนี่ยจะต้องเป็นคอนกรีตที่ไหลตัวดีไม่แยกตัวอันนี้จะทำให้เกิดเรื่องของ plastic settlement crack ได้น้อยลงนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือคอนกรีตเนี่ยต้องไม่ไม่เหลวด้วยน้ำนะครับคอนกรีตที่เหลวมากๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิด plastic settlement crack สูงมากๆนะครับผม อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของแบบหล่อคอนกรีตนะครับ แบบหล่อคอนกรีตเนี่ยจะต้อง ชั้นดินนะครับที่อยู่ใต้แบบหล่อเนี่ยต้องแน่นต้องแข็งแรงนะครับผมตัวแบบหล่อเองก็ต้องแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ เวลาอันนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับบางคนอาจจะนึกไม่ถึงก็คือว่าเวลาเราเทคอนกรีตเนี่ยถ้าเกิดใกล้ๆพื้นที่ที่เราเทคอนกรีตเนี่ยมีการตอกเสาเข็มนะครับแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผ่านมานะครับมาตรงที่คอนกรีตเราเนี่ยโดยเฉพาะตอนที่คอนกรีตมันยังเป็นพลาสติกอยู่ก็คือยังไม่เซ็ตตัวเนี่ยถ้าเกิดมีการตอกเสาเข็มแล้วเกิดแรงสั่นสะเทือนมาถึงตัวเนื้อคอนกรีตของเราที่ยังอยู่ในสภาวะพลาสติกเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดการสั่นนะครับผมแล้วก็ทำให้คอนกรีตมันทรุดลงมาแล้วก็เกิด plastic settlement crack ได้เช่นกันนะครับผม ทีนี้ถามว่าแล้ว ถ้าหากเกิดรอยแตกร้าวนะครับในลักษณะของ plastic settlement crack เราต้องทำยังไงนะครับผมจริงๆก็ ทำเหมือนกันเลยนะครับกับตอนที่เป็น plastic shrinkage crack นะครับก็ถ้าเกิดเราเห็นนะครับผมว่ามันเกิดรอยแตกร้าวขึ้นบนผิวคอนกรีตเนี่ยระหว่างที่เป็นพลาสติกเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเอาเกรียงเนี่ยมามาปั่น เก็บหน้าได้เลยนะครับก็คือปั่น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 ซ้ำนะครับผมก็ตัวรอยแตกร้าวเนี่ยมันก็จะหายไปได้นะครับผมก็อาจจะต้องให้พี่ๆช่างเนี่ยเฝ้าดูหน่อยนะครับในช่วงที่ต้องเทคอนกรีตในช่วงอากาศร้อนนะครับแล้วก็บางทีบางเคสที่เจอคอนกรีตที่มันค่อนข้างเหลวเนี่ยก็อาจจะต้องมามาพิจารณาตรงนี้มากขึ้นหน่อยนะครับผม ทีนี้ พอพูดถึงเรื่องเกรียงนะครับผมผม ผมค้างอยู่เรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องของ เกรียงขัดหยาบกับเกรียงขัดมันนะครับว่าจริงๆมันสองตัวเนี้ยมันมีการออกแบบมาเพื่อใช้งานที่มันแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตเว็บไป อธิบายเรื่องของเกรียงขัดหยาบกับเกรียงขัดมันให้เพื่อนๆฟังนิดหนึ่งนะครับ เกรียงขัดหยาบเนี่ยหน้าที่ของมันสำคัญเลยก็คือมันจะไปช่วยเปิดผิวหน้าคอนกรีตนะครับเนี่ยผมให้ดูนะครับดูรูปนี้นะครับดูวิดีโอนี้นะ เราเห็นว่าพี่ช่างท่านนี้เขาใช้เกียงขัดหยาบนะครับในการเปิดหน้าคอนกรีตนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าตัวผิวของคอนกรีตที่ผ่านการขัดด้วยตัวเกรียงขัดหยาบเนี่ย ตัวผิวมันจะเปิดนะครับผิวมันจะเปิดออกมานะครับทำให้ตัว bleeding พวกน้ำต่างๆที่มันอยู่ในคอนกรีตเนี่ยมันจะเยิ้มขึ้นมานะครับ เพื่อรอการขัดมันต่อไปนะครับเพราะงั้นเนี่ย การใช้เกรียงขัดหยาบเนี่ยก็เพื่อเปิดผิวหน้านะครับผมทีนี้ไปดูต่อในเรื่องของเกรียงขัดมันนะครับผมทีนี้เกรียงขัดมันเนี่ย มันทำ concept ที่แตกต่างกันเมื่อกี้บอกว่าเกรียงขัดหยาบคือการเปิดผิวหน้าใช่ไหมครับทำให้ตัวเนื้อคอนกรีตเนี่ยมันเปิดออกแล้วก็น้ำก็ bleed ขึ้นมาส่วนเกรียงขัดมันเนี่ยมันทำหน้าที่ในการปิดผิวหน้านะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราใช้เกรียงขัดมันนะครับซึ่งปัจจุบันก็ทำด้วยวัสดุประเภทโลหะนะครับพอเราเอาเกรียงขัดมันเนี่ยขัดไปนะครับที่ผิวคอนกรีตเนี่ยตัวผิวคอนกรีตนี่มันจะปิดผิวหน้าขึ้นมาทันทีนะครับทำให้เกิดความ มันนะครับที่ผิวคอนกรีตและเกิดความแข็งแกร่งนะครับถ้าเกิดเราขัดต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งคอนกรีตมัน มันเซ็ตตัวเนี่ยตัวผิวเนี่ยมันอาจจะมันวาวนะครับกลายเป็นแบบแววขึ้นมาแล้วก็ผิวหน้าจะแข็งแกร่งมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำงานของตัว เกรียงขัดมันนะครับซึ่งจะแตกต่างกันเลยกับเกรียงขัดหยาบนะครับใช้เกรียงขัดหยาบเปิดก่อนนะครับเปิดให้มันเกิด beading ขึ้นมาจากนั้นเราก็เอาเกรียงขัดมันเนี่ยขัดต่อนะครับ ทีนี้มาดู เทียบกับตัว เอ ซี ไอ นะครับผมตัวลักษณะของการเกิด plastic settlement crack เนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้มันไม่ได้เกิดขึ้นที่พื้นอย่างเดียวนะครับที่เสาที่คานก็ได้นะครับหรือที่กำแพงที่มันมีความลึกมากๆนะครับก็เกิดได้นะครับนี่อย่างเช่นตัวอย่างนี่คือ plastic settlement crack ที่กำแพงนะครับผม ก็จะเห็นว่า ตามรูปจริงเนี่ยมันก็เหมือนกับ รูปใน เอ ซี ไอ นี่คือตัว A นะครับตัว A ก็คือ plastic shrinkage crack นะครับ ตำแหน่ง A ก็คือโครงสร้างลึกๆนะครับสาเหตุหลักก็เกิดจากน้ำส่วนเกินนะครับอย่างที่ผมแจ้งเมื่อครู่นะครับก็คือคอนกรีตมันมันเหลวเกินไปนะครับน้ำก็ bleed ขึ้นมาพอมัน bleed ขึ้นมาปั๊บคอนกรีตมันทรุดแต่ว่าพอมันไปเจอกับตัวเหล็กเสริมมันมันมันทรุดน้อยกว่าเพื่อนๆข้างๆมันก็เลยทำให้เกิดการแตกร้าวนะครับผม แล้วก็สาเหตุรองก็คือมันแห้งไวเกินไปนะครับด้วยไปเทช่วงอากาศร้อนต่างๆนะครับผม แนวทางในการแก้ไขก็คือต้องลด bleeding ลด bleeding ก็คือต้องทำให้คอนกรีตเนี่ยมันมันมีน้ำน้อยลงนะครับผมแล้วก็สำคัญคือเนื้อก็ต้องไม่แยกตัวด้วยนะครับผม ระยะเวลาในการเกิดก็คือในช่วงประมาณสัก สิบนาทีถึงสามชั่วโมงก็คือเป็นช่วงที่เป็นคอนกรีตพลาสติกนั่นเองนะครับ ก็สำหรับในส่วนของรอยแตกร้าวในแง่ของอในช่วงคอนกรีตที่เป็นพลาสติกนะครับผมก็ได้นำเสนอไปทั้งสองเคสแล้วนะครับทั้ง plastic shrinkage crack แล้วก็ plastic settlement crack นะครับ สำหรับในโอกาสต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมานำเสนอในเรื่องของการแตกร้าวที่เกิดขึ้นตอนที่คอนกรีตมันแห้งแล้วนะครับหรือที่เราเรียกว่า drying shrinkage นะครับก็เพื่อนๆก็ฝากติดตามต่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ